เรื่องหนึ่งนะคะที่เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีรายละเอียดมาก็จะเป็นมาตรการในการช่วยเหลือเอ่อทั้งผู้ประกอบการด้วย แล้วก็ประชาชนที่เป็นลูกค้าของธนาคารต่างๆ
ฮะ
โดยเฉพาะธนาคารของรัฐ อันนี้เฉพาะธนาคารของรัฐอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นธนาคารเอกชนเนี่ยก็ต้องรอติดตามของธนาคารนั้นๆ ว่าเขาจะมีนโยบายในการช่วยเหลืออย่างไร แต่ว่าเมื่อวานนี้ทางคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงมาตรการด้านการเงิน เพื่อดูแลเยียวยาผลกระทบจากผู้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะ ก็จะเป็นมาตรการของทางธนาคารของรัฐต่างๆค่ะ แยกกลุ่มเป็นทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ทางประชาชนทั่วไปด้วยนะคะสำหรับกรณีของผู้ประกอบการเนี่ยนะคะ ก็จะมีมาตรการเสริมสภาพคล่องมีสินเชื่อแล้วก็การค้ำประกันสินเชื่อด้วยนะคะ ธนาคารออมสินก็จะมีมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสำหรับผู้ประกอบการ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือว่าธพวก็มีโครงการสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อย บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสยก็จะมีโครงการค้ำประกันสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และก็ผู้ประกอบการรายย่อยนะคะ นอกจากนั้นทางกระทรวงการคลังร่วมกับแบงก์ชาติได้มีการออกพรก.ให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้ประกอบวิสาหกิจที่รับผลกระทบจากโควิดหรือว่าซอฟท์โลนของแบงก์ชาติค่ะ ซึ่งมีวงเงินเหลือประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทนะคะ โดยจะรับคำขอสินเชื่อถึงวันที่ สิบแปด เมษายนค่ะนี่สำหรับผู้ประกอบการ แต่สำหรับประชาชนทั่วไปนะคะ ธนาคารออมสินเนี่ยก็จะมีโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสำหรับประชาชนค่ะ เป็นสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีอาชีพอาชีพอิสระนะคะ เอาไว้ใช้จ่ายเป็นสินเชื่อฉุกเฉินในช่วงสถานการณ์โควิด วงเงินเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านนะคะ มีโครงการสินเชื่อเสริมพลังฐานราก วงเงินคงเหลือประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านนะคะ ซึ่งสามารถจะขอรับคำขอสินเชื่อได้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ธนาคารธกสค่ะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ ก็จะมีสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสำหรับประชาชนมีทั้งโครงการสินเชื่อฉุกเฉิน มีสินเชื่อ New Gen ฮักบ้านเกิดนะคะ มีโครงการสินเชื่อพอเพียงเพื่อเลี้ยงชีพ โครงการสินเชื่อระยะสั้นฤดูการผลิตใหม่เป็นต้นนะคะ แล้วก็มาตรการที่สองใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นมาตรการบรรเทาภาระหนี้สินคือการพักชำระหนี้ทีนี้ในการพักชำระหนี้แต่ละธนาคารของรัฐเนี่ย แนวทางของเขากรอบกว้างๆเขาก็จะมีการแบ่งกลุ่มของลูกหนี้ค่ะ จะมีกลุ่มสีเขียวคือกลุ่มที่ กลุ่มที่ชำระหนี้ได้ตามปกติ กลุ่มสีเหลืองคือกลุ่มที่กลับมาชำระหนี้ได้บางส่วนไม่เต็มจำนวน และก็กลุ่มสีแดงคือกลุ่มที่ช็อตแล้วไม่สามารถจะจ่ายหนี้ได้แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
แต่ละธนาคารเนี่ยเขาก็จะมีมาตรการในการช่วยเหลือลูกหนี้ของเขาตามนโยบายของเขาไปนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นมาตรการของแต่ละบุคคลที่ท่านจะต้องไปคุยกับธนาคารซึ่งเป็น
อืม คือสภาพปัญหาแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันค่ะ ท่านต้องไปคุยกับธนาคารของท่านเองนะคะ ก็นี่คือภาพรวมทั้งหมดของโครงการมาตรการทางด้านของการเงินของธนาคารของรัฐค่ะ
คือหนึ่งช่วยผู้ประกอบการซึ่งตอนนี้ก็แย่นะครับหาสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำมาให้
ค่ะ
ประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้เป็นผู้ประกอบการก็ ออมสินกับธกสก็จะเป็นแม่งานหลักในการปล่อยสินเชื่อ
ค่ะ
ดอกเบี้ยต่ำเหมือนกันนะครับคนละหมื่นคนละห้าหมื่นเนี่ยเขาก็จะมีหลักการก็จะคล้ายๆกับรอบที่แล้วนะเพียงแต่ว่าวงเงินมันยังเหลืออยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปใช้บริการกันเดี๋ยวติดตามรายละเอียดกันเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ ส่วนคนละครึ่งสั้นๆนิดเดียวค่ะ